สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม porhunt เดี๋ยวนี้ครับผมจะมารีวิวเรื่องของการ์ดคิเมล่าดาวและหางติดพิษอันนี้ครับ โดยหางอันนี้ครับจะหาได้จากตู้กาชาล่างพอนเทล่าครับ ความสามารถของมันคือเมื่อโจมตีเป้าหมายเนี่ยทำให้เป้าหมายติดพิษนะครับ แล้วเมื่อเป้าหมายติดพิษเนี่ยเลือดจะลดลงครับ จากนั้นครับเราจะโจมตีเป้าหมายที่ติดพิษแรงขึ้นอีก 10% แล้วเมื่อเป้าหมายติดพิษครับยังไม่พอจะโจมตีเราเบาลงอีก 10% ด้วยครับ ถ้าเราใส่หางอันนี้อยู่นะ ความสามารถโดยรวมของหางอันนี้ครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา combo กับการ์ดคริเมล่าดาวกัน โอเคครับ ก่อนอื่นผมจะพาไปดูความสามารถของการ์ดคริเมล่าดาวก่อนครับว่าทำอะไรได้บ้าง การ์ดคริเมล่าดาวนะครับ เมื่อเราถูกโจมตีมีโอกาส 3% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะพิษครับ แล้วถ้าเกิดเราใส่โดยเราเป็นอาชีพ Assassin จะเพิ่มโอกาสติดจาก 3% เนี่ยเป็น 12% เลยครับ แล้วยังเพิ่ม Attack Poison 50% ป้องกันพิษ 100% แล้วโจมตีศัตรูที่ติดพิษแรงขึ้นอีก 20% ความสามารถถือว่าเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามาลองทดสอบกันดูเลยว่าการ์ดคิเมล่าดาวความสามารถตรงตามคำอธิบายหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดใช้ร่วมกับหางติดพิษแล้วเนี่ย ความสามารถเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ เรามาดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะโจมตี monster ก่อนครับ ให้มันติดพิษ ดูสิครับว่าติดพิษหรือเปล่า เท่าที่สังเกตนะครับ แค่ตีทีแรกก็ติดพิษแล้วครับ ดีมากๆเลยครับ หางอันนี้ ก็ตรงตามคำอธิบายนะครับ โจมตีศัตรูปุ๊บติดพิษปั๊บเลย เร็วทันใจดีครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถในการโจมตีอันดับที่2ครับ ก็คือ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดพิษเนี่ย จะตีแรงขึ้นอีก 10% ครับ เดี๋ยวผมลองกินลักบีก่อนนะครับ ตีไม่ค่อยติดคีเลย เราจะได้วัดความแรงเลยครับ ว่าในฮิตที่2เนี่ย แรงกว่าครั้งแรกหรือเปล่า รู้สึกว่าเราจะโจมตีแรงเกินไปนะครับ ตรงนี้ monster เลือดมันน้อย เดี๋ยวเราต้องถอดของสักนิดนึงครับ แล้วมาตีกันใหม่ ถอดเสื้อพ่อค้าออกก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวลอง test ใหม่ ให้ชัดเจนเลย อันนี้ไม่ติดคีย์ครับ ลองตัวใหม่ นี่ครับ เมื่อสักครู่สังเกตดีๆนะครับ ชัดเจนมากๆเลยคือ ฮิตแรกเนี่ย 400,000 กว่า ส่วนฮิตที่2เนี่ยขึ้น 500,000 กว่าเลยครับ เพราะฉะนั้นความสามารถในการโจมตีศัตรูที่ติดพิษแรงขึ้น 10% ตรงตามคำอธิบายเลยครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยครับ แต่ทีนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมา test กันก่อนว่า ถ้าเราเอาหางติดพิษอันนี้ไปตีบอส MVP หรือมินิบอสมันจะติดพิษหรือเปล่า หรือไม่ได้ผลก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ แต่ส่วนมากบอสกับมินิบอสเนี่ย มันจะไม่ค่อยติดสถานะต่างๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปตีบอสครับ เดี๋ยวเราลองมา test การ์ดคิเมราดาวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตีทีเดียวเลย การ์ดคิเมราดาวครับ เราลองใส่กันดูว่าความสามารถจะตรงตามคำอธิบายหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะครับที่ผมเห็นคือ Poison Attack และ Poison Defense ครับ Poison Attack เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราโจมตีด้วยธาตุพิษแรงขึ้น 50% นะครับ มันหมายถึงว่าเราโจมตีแล้วมีโอกาสติดพิษ 50% นะครับ อันนี้หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ รวมถึงผมด้วยในตอนแรก คิดว่าเป็นความแรงจากการโจมตีด้วยธาตุพิษ แต่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นโอกาสติดพิษ แล้วก็ Poison Defense เนี่ยก็คือป้องกันพิษ 100% ครับ อันนี้ตรงครับ เข้าใจตรงกัน แล้วก็ทำไมผมถึงรู้ว่ามันเป็นโอกาสติดพิษ เพราะมันขึ้นในช่องนี้ครับเนี่ย ลองดูครับว่าจะมี Poison Attack Poison ATK เพิ่มขึ้นมาครับ 50% แล้วก็ Poison Rate เพิ่มขึ้นมา 100% ครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นช่องนี้ มันแปลว่าเป็นโอกาสติดพิษนะครับ มันไม่ใช่ความสามารถในการทำ damage เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดวาลิดดาวใบนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันเพิ่มโอกาสโจมตีติด stun และติด freeze 25% มันจะไปขึ้นช่องเดียวกับโอกาสติดพิษ 50% ครับ ลองดูเลยครับ ผมจะลองใส่ให้ดู นี่ครับ ถอดการ์ดอุลตร้าแมนออกก่อน เห็นไหมครับเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอีก 2 ช่องก็คือโอกาสทำการติด stun 25% แล้วก็ติด freeze 25% ครับ อันนี้ก็เลยเข้าใจได้ว่าการ์ดคิเมราดาวไม่ได้โจมตีด้วยธาตุพิษแรงขึ้น 50% นะครับ แล้วก็โอกาสติดตรงนี้มันต้องมีอาวุธหรือของที่มีเอฟเฟกต์ในการติดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเนี่ยมีโอกาสติดก็โจมตีไม่ติดนะครับ อย่างเช่น stun หรือพิษเนี่ยจะต้องมีของสวมใส่ที่ว่าโจมตีแล้วติด stun หรือติดพิษ โอกาสในการติดเนี่ยถึงจะออกนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยไม่ออกอยู่ดีนะครับ เสียฟรีเลย โอเคครับ เมื่อเราได้ใส่การ์ดคิเมราดาวแล้วดูความสามารถกันไปแล้ว ทีนี้ครับเราลองมาทดสอบความสามารถในการโจมตีดูว่าโจมตีตัวที่ติดพิษเนี่ยจะแรงขึ้นหรือเปล่า 20% ที่ว่า เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นครับต้องทดสอบโดยการถอดการ์ดคิเมราดาวออกก่อนครับ แล้วไปโจมตี จะเห็นได้ว่า damage อยู่ประมาณ 500,000 กว่าครับ damage ที่ 2 ที่ติดพิษ เดี๋ยวลองดูครับยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ มันไม่ติดคลิครับ ตัวนี้ชัดเจนครับ 400,000 กว่ากับ 500,000 ครับ ทีนี้ครับลองใส่การ์ดคิเมราดาวลงไปครับ กับเกราะธรรมดาไม่มีความสามารถอะไร จะเห็นได้ว่าครั้งที่2เนี่ยขึ้นมาถึง 60,000 เลยครับ จริงๆผมดูผิดนะครับ มันหลักหมื่นไม่ใช่หลักแสน ก็ต้องขออภัยด้วยครับ แต่ก็แรงขึ้นตามคำอธิบายของการ์ดเลยครับ ทีนี้ครับเราลองมาตี mini boss ดูบ้างว่าจะติดพิษหรือเปล่า นี่ครับ ดูว่าเราใส่หางติดพิษอยู่นะ แล้วตี mini boss เลยครับ ปักปัก มันวิ่งหนีไปแล้วครับ สังเกตดีๆเมื่อสักครู่นี้ขึ้นรูปโล่อยู่ตรงหัว mini boss ครับ แสดงว่าบอสไม่ติดพิษนะครับ mini boss ก็เหมือนกัน มันมีความสามารถในการป้องกันอยู่ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบในการเรียกบาโฟปลอมออกมา test ครับ ว่าบาโฟปลอมเนี่ยจะติดพิษหรือเปล่า ถ้าไม่ติดเนี่ยก็แปลว่าพิษใช้กับบอสไม่ได้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหางติดพิษเนี่ยเวลาใช้ skill โจมตีก็จะติดพิษเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เลือดมันน้อยครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่กัน โอเคครับ เรามาปลุกบาโฟปลอมกันก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไป test ใช้ skill โจมตีแล้วติดพิษครับ โอเคครับ เมื่อเราปลุกบาโฟปลอมขึ้นมาแล้ว เราลองมาทำการโจมตีดูครับ ทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่ามันมีรูปโล่ขึ้นอยู่ แล้วมันก็ไม่ได้ติดพิษเลย แสดงว่าหางอันนี้ครับ โจมตีเป็นพิษไม่ติดบอส MVP และมินิครับ เพราะฉะนั้นครับมันก็เหมาะกับการใช้โจมตีผู้เล่นและก็ monster ทั่วไปมากกว่านะครับ สำหรับบอสใช้ไม่ได้ผลแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองใช้ skill ในการทดสอบดูบ้าง นี่ครับยิงเลเซอร์ไปเลย เท่าที่สังเกตนะครับ ติดพิษเลยครับ ยิงเลเซอร์ไป แสดงว่าหางอันนี้ครับใช้ได้ทั้งโจมตีแบบ auto attack แล้วก็แบบใช้ skill ครับ ดีมากๆเลยครับ แล้วพิษเนี่ยครับ ถ้าเกิดโจมตีไปแล้วเนี่ย สามารถซ้อนกันได้ถึง 4 ครั้งด้วยกัน ก็คือยิ่งตีซ้ำเนี่ยครับ พิษก็จะยิ่งแรงขึ้นครับ ก็น่าจะเหมาะกับการใช้ skill โจมตีหรือพวกที่โจมตีเร็วๆ อย่างเช่น snipe หรือ Bard แบบนี้ครับ ก็น่าจะใช้ได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวเราลองสั่งหุ่นไปตีดูบ้างนะครับ ว่าหุ่นตีจะติดพิษหรือเปล่า แต่ผมก็เดาอีกนะครับว่าคงไม่ติดหรอก เพราะว่าเราใส่หุ่นไม่ได้ใส่ <laughs> มันก็แปลกๆนิดนึงนะครับ นี่ครับ ตีแล้วไม่ติดนะครับ เห็นไหม ตีไม่ติดพิษ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาใหม่ เป็นอาวุธโจมตีเป็นธาตุพิษครับ ชิ้นนี้เลย ก็คืออาวุธชิ้นนี้ครับ จะได้จากบอสใหม่นะครับ โจมตีเป็นธาตุพิษ เรียกได้ว่าอาวุธที่โจมตีเป็นธาตุพิษเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีเลยครับในเกม นี่ครับ แต่ว่าโอกาสติดพิษเนี่ยมันน้อยมากเลย ก็คือแค่ 10% เองครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองใช้งานจริงกันดูเลยว่าโอกาสติดพิษ 10% มันใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนติดบ่อยหรือเปล่า แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า damage ของเราค่อนข้างที่จะแรงไปสักนิดนึงครับ ลองถอดของออกสักหน่อยนึง เพราะว่าเราจะเน้นให้ดูว่ามันติดพิษหรือไม่ติดพิษครับ แล้วจะลองใช้งาน combo กับการ์ดคิเมล่าดาว แล้วก็หางติดพิษครับ จะดูว่าประสิทธิภาพของการใช้งานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากน้อยยังไงครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปเล่นกันครับ combo สายพิษ ก็เท่าที่ดูนะครับ ยิงแล้วไม่ค่อยติดเลยครับ โอกาสมันน้อยมากเลยแค่ 10% นี่ครับ ยิงจนตายยังไม่ติดเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองโจมตีธรรมดาดูครับ เผื่อจะติดครับ เพราะว่าโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะโจมตีได้ถี่กว่าครับ แล้วก็เบากว่าด้วย ทำให้เราโจมตีได้นานขึ้นครับ ตีจนตายก็ยังไม่ติดเหมือนเดิมครับ <laughs> แสดงว่าโอกาสติดพิษ 10% เนี่ยมันน้อยมากๆเลยครับ อาจจะตีอีกสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะลอง test คู่การ์ดคิเมราดาว จะลองดูว่าถ้าเกิดได้โอกาสติดพิษเพิ่มอีก 50% การติดพิษเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่าครับ เพราะว่าเท่าที่ดูตอนนี้ 10% เนี่ยมันออกน้อยมากๆเลยครับ ยังไม่เห็นเลยครับ ทีนี้ครับเราลองใส่การ์ดคิเมราดาวแล้วมาทดสอบกันใหม่ครับ ดูซิว่าโอกาสติดพิษจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ลองตีธรรมดาเหมือนเดิมครับ ตัวแรกครับก็ยังคงไม่ติดครับ ลองตีตัวถัดไปเลยครับ นี่ครับติดพิษแล้วครับ โอกาสติดพิษเนี่ยเพิ่มขึ้น 50% ครับ เห็นผลเลยครับ ว่าติดง่ายขึ้น นี่ครับ รอบที่แล้วเนี่ยตีตั้งนานไม่ติดครับ แล้วก็เลื่อนลดตลอดเลยครับ เห็นไหมครับ เท่าที่สังเกตนะครับ เลือดจะลดจนกว่า monster ใกล้ตาย แล้วพอมันใกล้ตายเนี่ยพิษจะไม่ทำงานครับ แต่ยังคงติดพิษอยู่ ก็เลือดเหลือประมาณ 10% ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ เนี่ยครับ พิษไม่ทำงานแล้วครับ แต่ยังติดพิษอยู่ตัวม่วงๆ แต่เลือดไม่ลดแล้วครับ แสดงว่าพิษเนี่ยก็คือจำกัดแค่เลือดลดลงเหลือถึง 10% จากนั้นก็จะไม่ทำงานครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูอีกสักตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ติดพิษครับ โจมตีไปเรื่อยๆครับ ดูว่าจะติดพิษง่ายหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ติดพิษแล้ว ก็สังเกตดูเลยนะครับว่าใส่การ์ดคิเมราดาวกับไม่ใส่เนี่ย โอกาสติดพิษต่างกันเยอะมากเลยครับ โอเคครับ ทีนี้ผมจะทดสอบโดยการใส่หางติดพิษครับ คอมโบชุดใหญ่เลยครับ ดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าโอกาสติดพิษ แน่นอนนะครับว่าติดพิษ 100% เหมือนเดิมครับ ทำให้คอมโบนี้ครับดีขึ้นมากๆเลย สรุปนะครับ หางติดพิษอันนี้ครับ ถ้าโจมตีศัตรูแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดพิษโอกาสติด 100% เลยครับ แล้วโจมตีครั้งถัดไปจะแรงขึ้นอีก 10% แล้วก็ถ้าเกิดมีการ์ดคลิเมล่าดาวครับ โจมตีตัวที่ติดพิษเนี่ยแรงขึ้นอีก 20% รวมกันเนี่ย2อย่างตีแรงขึ้นถึง 30% เลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ตัวกีตาร์ติดพิษอันนี้ครับ ที่โจมตีเป็นธาตุพิษ ทุกๆการตีบวก1เนี่ยครับ จะตีตัวที่ติดพิษแรงขึ้นอีก 1% ถ้าเกิดบวก15เนี่ยครับ ก็จะตีคนที่ติดพิษเนี่ยแรงขึ้นอีก 15% เลยครับ รวม3อย่างเนี่ยครับ ตีแรงขึ้นถึง 45% เลยครับ เยอะมากๆเลย ในส่วนของการโจมตีของการ์ดคิเมราดาวก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test การ์ดคิเมราดาวในการป้องกันดูครับว่าดีหรือเปล่า ทั้งโจมตีและป้องกันเนี่ยคุ้มกับเงินที่เสียไปหรือเปล่าที่จะหามาใช้งาน ราคาตอนนี้ก็ถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณ 300M ครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดู ตอนนี้ยังพอมีขายอยู่ครับ โอเคครับ ในส่วนของการป้องกันผมจะใช้ PVP ในการ test การ์ด Chimera ดาว ก็คือจะทดสอบความสามารถในการป้องกันพิษครับ แล้วก็ทดสอบความสามารถในการสะท้อนพิษ ที่เวลาศัตรูมาโจมตีเราแล้วมีโอกาส 3% ที่จะทำให้คนที่โจมตีเราติดพิษครับ แล้วก็ผมจะใช้อาชีพ Assassin ในการทดสอบวางบ่อพิษแล้วโจมตีเป็นธาตุพิษใส่เรานะครับ ก็จะมีคุณบอมนะครับมาช่วยผมทดสอบในวันนี้ โดยคุณบอมจะเล่นอาชีพ Assassin นะครับ นี่คุณบอมมาละ นี่ครับ เดี๋ยวผมคลิกชื่อคุณบอมก่อน <laughs> ไปหวดเขาซะอย่างนั้นครับ ติดมือเลย นี่ครับชื่อคุณบอม เดี๋ยวผมจะส่งข้อความบอกคุณบอมก่อนว่า ให้โจมตีผมเป็นธาตุพิษ แล้วก็จะวางบ่อใส่ผมนะครับ ตีผมที โอ้โห มาถึงคุณบอมยังไม่ฟังอะไรครับ <laughs> เล่นผมเลยครับ วางบ่อใส่ผมก่อนเลย แต่ดีนะครับ ผมใส่การ์ดคริเมล่าดาวรอไว้อยู่แล้ว เห็นไหมครับ นี่ อยู่ในเกาะตัวนี้ ผมจะไม่ติดพิษนะครับ วิ่งบนบ่อชิวๆเลยครับ แต่ว่ายืนบนบ่อเนี่ย ยังเลือดลดเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันมีการโจมตีที่เป็น damage กายภาพอยู่ แต่ความสามารถติดพิษนั้นไม่ทำงานครับ แต่ลองสังเกตดูนะครับ ตัวเราจะเป็นสีม่วงๆครับ ก็คือติดพิษครับ แต่ว่าไม่แสดงอาการครับ นี่ครับม่วงๆ เห็นไหม เลือดไม่ลดนะครับ เดี๋ยวลองถอดเกราะดูนะครับ แล้ววิ่งบนพิษใหม่ดูว่าเลือดจะลดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพึ่งครับ โอ้โห เขาใส่ผมใหญ่เลย <laughs> ใจเย็นครับคุณบอม เดี๋ยวผมลองใส่เกราะก่อนดีกว่า จะลองทดสอบความสามารถในการทำให้คนที่ตีเราติดพิษครับ ลองสังเกตดูนะครับ คุณบอมซัดผมใหญ่เลยตอนนี้ นี่ครับ แล้วคุณบอมก็ติดพิษเรียบร้อยแล้ว ลองดูบนหัวคุณบอมนะครับ จะมีเลือดลดอยู่เรื่อยๆ เห็นไหมครับ เด้งรัวๆเลย สีแดงๆ อันนี้ผมยังไม่ได้ตีอะไรเขาเลยนะ เขามาตีผมแล้วมันติดพิษครับ แสดงว่าความสามารถในการติดพิษใส่ผู้เล่นนี่โอเคเลยครับ ต่อไปนะครับ จะลองถอดเสื้อดูแล้ววิ่งวนพิษครับ ดูว่าผมเลือดลดหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ผมติดพิษเรียบร้อยแล้ว ลองสังเกตดูครับ เลือดจะลดลงรัวๆเลยครับ นี่ และตอนนี้นะครับ คุณบอมก็กำลังมันมือเลยครับ <laughs> โจมตีผมอย่างหนักเลยครับ ทั้งบ่อพิษ ทั้งอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โห ท่าทางจะสนุกครับ ซ้อมเป็นกระสอบทรายเลยผม โอเคครับ ก็การทดสอบก็ชัดเจนนะครับ คนที่ตีเราติดพิษครับ แล้วก็เราสามารถป้องกันพิษได้ 100% เลยครับ การรีวิวการ์ดคิเมราดาวก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจยังไงก็หาซื้อมาใส่กันได้ครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีขายอยู่ ราคาก็ประมาณ 300M ครับ ส่วนความคุ้มค่าการ์ดใบนี้คุ้มหรือเปล่าที่จะหามาใช้ สำหรับผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสาย PVP สาย Guild War สาย 6v6 อะไรก็แล้วแต่ครับที่เกี่ยวกับการต่อสู้กับคน การ์ดใบนี้ถือว่าโอเคเลยนะ สามารถใช้งานได้หลากหลายดีครับ ทั้งโจมตีและป้องกัน ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใช้สำหรับสู้กับคนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่าเอาไปตีบอสก็ไม่ได้ครับ เพราะบอสมันไม่ติดพิษ แล้วก็ถ้าเอาไปตี monster ทั่วไปมันก็เลือดน้อยอยู่แล้วครับ ก็ไม่เหมาะเลยครับ เพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้ครับใช้สำหรับต่อสู้กับคนครับ เท่านั้นเลยถึงจะดีที่สุดครับ เดี๋ยวผมจัดการคุณบอมเหมือนครับ นี่เรียบร้อยครับ เอาคืนหน่อยครับ เขาจัดผมสนักเลยอะครับ ไม่ให้ทันตั้งตัวเลย <laughs> ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณบอมนะครับ ที่มาร่วมในการทดสอบการ์ดคิเมราดาวในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากด้วยนะครับ porhunt Channel แล้ววันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ